สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการคุยกับหมอโดยมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย สมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและ TNN2 ค่ะ รายการคุยกับหมอนะคะ ก็เป็นรายการดีๆเกี่ยวกับสุขภาพค่ะ ที่เราจะนำเสนอในทุกเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพ และก็โรคภัยไข้เจ็บนั่นเองนะคะ แน่นอนว่าพบกันเป็นประจำกับหมอจุ้มจิ้มค่ะ ทันตแพทย์หญิงกิติลักษณ์จุลเสถียรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ และสำหรับรายการคุยกับหมอในวันนี้ค่ะ เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของเรียกว่ายานะคะ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยเป็นอีกหนึ่งประเทศที่สามารถมีการเข้าถึงยาได้ค่อนข้างง่ายนะคะ เรียกว่าร้านขายยาของเราเนี่ยมีทุกหัวมุมนะคะ แล้วก็อยู่ในร้านสะดวกซื้อเนี่ยก็สามารถซื้อยาได้ง่ายด้วยนะคะ และในปัจจุบันยิ่งกว่านั้นก็คือเรื่องของการเข้าถึงยาทางผ่านทางโซเชียลมีเดียทางออนไลน์ต่างๆ ก็โหซื้อง่ายกันมากเลยนะคะ แน่นอนข้อดีของมันก็คือเป็นการเข้าถึงยาได้ง่าย ก็นำมารักษาได้อย่างรวดเร็ว แต่อีกแง่ในมุมหนึ่งที่อาจจะเป็นอันตรายได้ก็คือเนื่องจากว่ายาบางตัวที่เป็นยาที่มีความจำเพาะ แล้วก็เหมือนกับต้องให้แพทย์เป็นผู้แนะนำแพทย์สั่งก็ยังสามารถสั่งออนไลน์หรือสั่งซื้อได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือยานอนหลับนั่นเอง บางท่านเนี่ยสามารถหาซื้อได้ออนไลน์ ซื้อได้เอง จ่ายเองกินเองเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยยาตัวนี้ก็มีความสำคัญแล้วก็มีอันตรายถ้าเราใช้ได้อย่างไม่ถูกต้องเนี่ยก็จะเป็นผลต่อสุขภาพของเราได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะเรามาฟังความรู้จากคุณหมอกันค่ะว่าเรื่องราวของยานอนหลับเนี่ยจะต้องมีความรู้อะไรเลือกแบบไหนยังไงที่จะเหมาะสมและไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของเรานะคะ นั่นก็คือท่านอาจารย์นายแพทย์ธนีธนียวันนะคะ ท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคปอดและการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดเนี่ยท่านได้มาให้ความรู้ไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวข้องกับเรื่องของยานอนหลับให้ฟังนะครับ ยานอนหลับนั้นมันมีหลากหลายชนิดเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าชนิดที่คนใช้กันบ่อยๆ ก็คือเบนโซไดอะซีปีนซึ่งวันนี้เราจะลงลึกกันในเรื่องของเบนโซไดอะซีปีนว่ามันมีผลดีและผลเสียอย่างไร ถ้าเกิดว่าเราจะเลิกยานอนหลับ เราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ยานอนหลับนะครับอย่างที่ผมเกริ่นมีหลายประเภท แล้วก็หลายอย่างเนี่ยมันไม่ใช่ยานอนหลับโดยตรงนะครับแต่ว่าบังเอิญมันมีฤทธิ์ข้างเคียงทำให้เราง่วงนอน แล้วบางคนก็เอามาใช้เป็นยาที่ทำให้นอนหลับได้ ยกตัวอย่างเช่น ยาแอนตี้ฮิสตามีนที่ใช้ลดน้ำมูกนะครับอ่ากลุ่มนี้บางคนกินแล้วก็ง่วงนอน แต่ว่าบางคนกินแล้วก็ได้ผลตรงกันข้ามนะครับคือแทนจะง่วงกลับไม่ง่วงครับหงุดหงิดนอนไม่หลับนะครับโวยวายนะครับโดยเฉพาะในเด็กเล็กหรือในคนสูงอายุบางทีก็เป็นเช่นนี้นะครับ ยากาบาเพนตินซึ่งเป็นยาที่ใช้ระงับการปวดจากเส้นประสาทในคนที่มีปลายประสาทอักเสบพวกนี้ก็ทำให้ง่วงนอนได้นะครับแล้วมันก็ช่วยในแง่ของปลายประสาทอักเสบหรือโรคลมชักบางชนิดได้ยาพรีกาบาลินก็มีผลเช่นเดียวกันกับกาบาเพนตินนะครับบางคนกินเมลาโทนินเพื่อให้นอนหลับนะครับ L-theanine พวกนี้เป็นต้นเมลาโทนินถ้าใครจำไม่ได้ผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงก็ลองกลับไปย้อนฟังดูนะครับ ยาทางจิตเวชบางอย่างเช่นทราโซโดนนะครับแต่ตัวนี้ก็ไม่ให้ระยะยาวเพราะว่ามีผลเสียต่างๆต่อร่างกายได้โดยเฉพาะทางด้านของหัวใจนะครับ ยาจิตเวชอื่นๆเช่น quetiapine Seroquel ยา mirtazapine Remeron พวกนี้เป็นต้นนะครับ เนี่ยนะฮะ เราก็ไม่ได้ใช้เป็นยานอนหลับเป็น เหตุผลหลักนะครับแต่ว่าเราใช้รักษาโรคอื่นมันดันมามีผลทำให้เราง่วงนอนก็ใช้ผลข้างเคียงของมันในการรักษาการนอนหลับนะครับอย่างไรก็ตาม กลุ่มที่ทุกคนใช้กันบ่อยๆแล้วก็มักจะเคยได้ยินมาบางตัวนะครับมันอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าเบนโซไดอะซีปีนนะครับเช่นอะไรบ้างอ่าบางคนอาจจะเคยได้ยินยาลอราซิแพมอาร์ติแวนนะครับ ยาซาเน็กซ์นะครับอ่าซาเน็กซ์ก็ได้ยินใช่ไหมครับยาตัวเนี้ยก็มีมีชื่อจริงๆว่าอัลพราโซแลมนะหรือยาไมดาโซแลมดอมิคุมนะครับหรือยา โคลนาซิแพมริโวทริลอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับพวกนี้ก็คือยาในกลุ่มเบนโซไดอะซีปีนหมดนะครับ ยาในกลุ่มนี้ มันมีความแตกต่างกันในแง่ของ การออกฤทธิ์ครับบางชนิดออกฤทธิ์เร็ว แล้วก็นานนะครับมันแบ่งตามความความแรง นะครับของยาแล้วก็ความเร็วในการออกฤทธิ์และระยะเวลาที่ออกฤทธิ์บางตัวออกฤทธิ์เร็วแรงและนานนะครับบางตัวออกฤทธิ์เบาๆแต่ออกนานนะครับแต่ละยาก็ใช้ในกรณีที่มันไม่เหมือนกันแล้วแต่ละคนก็ตอบสนองต่อยาไม่เหมือนกันด้วยนะครับอ่าไม่เหมือนกันนะครับยาตัวนี้มันไปทำอะไรกับร่างกาย อ่ายาตัวนี้เนี่ยมันจะเข้าไปสู่ระบบประสาทส่วนกลางก็คือสมองของเรานะครับแล้วก็ไปจับกับตัวรับตัวหนึ่งเราเรียกมันว่ากาบา A นะครับกาบา A ย่อมาจาก gamma aminobutyric acid A นะครับและบนตัวนี้มันก็มีจุดหลายๆจุดซึ่งยามันสามารถไปจับได้นะครับยาเบนโซไดอะซีปีนพอไปจับแล้วมันก็จะออกฤทธิ์ต่างๆก็คือหนึ่งมันทำให้เราง่วงนอน อันที่สองมันสามารถกันชักได้ อันที่สามมันลดการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อก็คือไปสามารถคลายกล้ามเนื้อได้ อันที่สี่ลดความวิตกกังวลได้ นะครับนี่คือฤทธิ์หลักๆของเบนโซไดอะซีปีนดังนั้นบางทีเราจะเห็นว่าเอ๊ะใช้เรื่องของการนอนหลับบางกรณีเราใช้เรื่องของโรคแพนิคที่มันมีอาการตื่นตกใจกลัวมากๆนะครับคือมีอาการมือสั่นใจสั่นไม่หยุดนี่ก็กินในตัวนี้เข้าไปสามารถที่จะช่วยได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามมันไม่ใช่การรักษาหลักนะครับมันเป็นการรักษาที่อาการเฉยๆแต่ว่าเราจะต้องใช้ยาตัวอื่นในแก้ในในงานไป แก้ไขสาเหตุที่ทำให้เรามีปัญหาเหล่านั้นนะครับ นี่คือเบนโซไดอะซีปีนทีนี้ ผมจะยกตัวอย่างให้เป็นแบบนี้นะครับยากลุ่มเบนโซไดอะซีปีนเนี่ย ปัญหาของเขาคืออะไร เออปัญหาของเขาคืออะไรแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ายาตัวไหนของเบนโซไดอะซีปีนที่มันมีปัญหาบ้างนะครับ ปัญหาของเบนโซไดอะซีปีนเนี่ยผมเปรียบเทียบให้เหมือนกับเหล้าแอลกอฮอล์แล้วเนี่ยนะครับมันก็คือแอลกอฮอล์ดีๆนี่แหละ นะครับกินแอลกอฮอล์นานๆเป็นไงครับ ติด แล้วตอนเลิกถ้าเลิกทันทีเป็นไงครับ มีอาการถอน นะครับ ระยะยาวมีผลต่อระบบจิตประสาททำให้สมาธิมันเสียไปความจำแย่ลงนะครับการตัดสินใจก็เสียไป แล้วไม่ได้แค่นั้น มันยังมีผลต่อ ระบบภูมิต้านทานของร่างกายด้วยครับมันสามารถทำให้ภูมิต้านทานของเราอ่อนแอลงได้ถ้าเราใช้เป็นระยะเวลานานนะครับ โดยมันจะไปมีผลต่อเซลล์เซลล์หนึ่งชื่อว่าเซลล์แมคโครฟาจนะครับเซลล์ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเซลล์ซึ่งเอาไว้เก็บกินเชื้อโรคแล้วก็เก็บกินเซลล์ที่มันตายไปแล้วนะครับถ้ายาตัวนี้ไปจับกับตัวรับของแมคโครฟาจแล้วแล้วก็จะทำให้มันทำหน้าที่ไม่ได้โอกาสที่เราจะไม่สบายติดเชื้อก็จะสูงขึ้น ไม่ใช่แค่นั้นครับ ในคนไหนที่มีเรื่องของการบาดเจ็บนะครับเช่นมีอุบัติเหตุนะฮะเขามีการทดลองเลยนะครับว่าคนที่ได้กลุ่มยาเบนโซไดอะซีปีนในคนพวกนี้เนี่ยครับจะมีโอกาสเกิดลิ่มเลือดในร่างกายได้สูงกว่าคนปกติ คงไม่มีใครอยากให้เกิดลิ่มเลือดใช่ไหมครับเพราะลิ่มเลือดมันสามารถไปอุดตันตามที่ต่างๆได้เช่นอุดตันที่ปอดที่หัวใจก็เสียชีวิตได้นะครับ นี่คือปัญหาของเบนโซไดอะซีปีนระยะยาว ระยะสั้นมีอะไรไหมมีครับ ระยะสั้นเนี่ยคือยาตัวนี้มันสามารถกดการหายใจได้กดการทำงานของหัวใจได้หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเกิดคนไหนเป็นโรคปอด อยู่ตั้งแต่แรกนะครับหายใจไม่ค่อยได้มีน้ำท่วมปอดง่ายๆนะครับเป็นโรคหัวใจแล้วกินไอ้นี่เข้าไป โรคพวกนี้จะกำเริบได้ครับโดยเฉพาะเมื่อท่านนอนหลับ นะครับ คนเราปกติเวลานอนหลับเนี่ยจะหายใจช้าอยู่แล้วถ้าได้ยาตัวนี้เข้าไปแล้วแล้วก็ช้ากว่าเดิมอาจจะถึงขั้นหยุดหายใจเลยก็ได้ นะครับ คนไหนที่มีการหยุดหายใจในขณะหลับนะครับมีนอนกรนนะครับ มันเกิดเพราะว่าลิ้นของเราแล้วก็เนื้อเยื่อกล้ามเนื้อในช่องคอของเราเนี่ยมันหย่อนคลายตัวลงนะครับก็เลยไปอุดทางเดินหายใจ ถ้าเรากินยาเบนโซไดอะซีปีนเข้าไปมันยิ่งทำให้กล้ามเนื้อของเรา หย่อนผ่อนคลายมากขึ้นครับก็แปลว่ายิ่งทำให้การหยุดหายใจในขณะหลับของเราเป็น รุนแรงมากขึ้นนะครับ คนไหนที่เป็นอยู่ก็จะเป็นหนักขึ้นนะคนไหนที่ไม่เคยเป็นก็อาจจะเป็นครับ นะฮะ นี่คือปัญหาของยานอนหลับแล้วอย่างที่ผมบอกมันไม่ได้แค่ทำให้ง่วงนะครับมันคลายกล้ามเนื้อด้วยบางคนเรื่องของความจำสมาธิเสียใช่ไหมครับคลายกล้ามเนื้อแล้วกินเข้าไปเกิดอะไรขึ้น คนไหนที่มีกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับคนไหนที่เป็นผู้สูงอายุแล้วก็กล้ามเนื้อสลายไปแล้วนะครับเรียกว่าภาวะซาโคพีเนียกินในพวกนี้เข้าไปแล้วก็ โอกาสจะหกล้มสูงขึ้นครับแล้วอย่างที่ผมเคยเล่าหกล้มในคนแก่เกิดอะไรขึ้นครับ หกล้ม กระแทกสะโพกหักสะโพกหักตามมาด้วยการติดเชื้อในกระแสเลือดได้ง่ายมากติดเชื้อในปอดติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะทางเดินหายใจนะครับเป็นแผลกดทับแล้วก็มักจะนำไปสู่การเสียชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับ มันไม่ใช่กล้ามเนื้ออ่อนแรงทำให้คนอายุเยอะเนี่ยเขาหกล้มอย่างเดียวนะครับมันออกฤทธิ์ต่อสมองทำให้ง่วงนอนอ่าหรือบางคนไม่ง่วงก็อาจจะให้การตัดสินใจมันช้าลงนะครับการที่กล้ามเนื้อมันอ่อนแรงนะครับรวมๆกันเนี่ยก็ล้มง่ายขึ้นกว่าปกติดังนั้นในคนสูงอายุกินยาพวกนี้ต้องระวังโดยเฉพาะยาตัวไหนที่ออกฤทธิ์แรงและนานนะครับในกลุ่มเบนโซไดอะซีปีน ตรงนี้แหละครับที่มันเป็นอันตราย ทีนี้ เวลาที่ เราพิจารณาว่าเราจะให้ตัวไหนเนี่ย หมอเขาจะไม่ได้พิจารณาว่าเฮ้ยเราต้องให้ตัวแรงๆเท่านั้นหรือว่าคนมาขออยากได้ขอตัวนี้เท่านั้นก็ไม่ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยอาการเป็นแบบไหนรุนแรงแค่ไหนซึ่งก็จะต้องไปปรึกษาหมอเป็นรายๆนะครับ อ่า ยากลุ่มเบนโซไดอะซีปีนเนี่ยผมจะขอแบ่งตามนี้คือออกฤทธิ์ยาว นะครับและแรง นะครับแล้วก็สลับกับสั้นและเบาแต่มันก็จะมีบางบางอันคือออกฤทธิ์ยาว แล้วไม่ค่อยแรงนะครับบางอย่างออกฤทธิ์สั้น นะครับ แต่ไม่แรงก็มีเหมือนกันก็มีการผสมผสานระหว่างความแรงกับระยะเวลาที่ออกฤทธิ์นะครับแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันแล้วจริงๆรายละเอียดแต่ละตัวเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันผมจะยกตัวอย่างให้ตัวหนึ่ง ออกฤทธิ์ยาวและแรงนะครับตัวนี้ผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมันชื่อโคลนาซิแปมหรือ ริโวทริล การที่มันออกฤทธิ์ยาวและแรงมันแปลว่าอะไรยิ่งแรงยิ่งมีโอกาสติดง่ายครับ ยิ่งมีโอกาสติดง่ายถ้ามันออกฤทธิ์ยาวแปลว่าอะไรถ้ามันออกฤทธิ์ยาวมากๆแล้วเราไปกินก่อนนอนนะครับเช่นเรากินดึกๆแล้วเนี่ยบางทีฤทธิ์ของยามันลากยาวไปถึงกลางวันเลยทำให้เรามีความง่วงนอนได้ นะครับมีความง่วงนอนมีความรู้สึกว่าไม่แจ่มใส วันนี้เราจะทำอะไรก็ไม่เต็มที่แต่ปัญหาคืออย่างนี้ครับบางคนเนี่ยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปว่านั่นคือฤทธิ์ของยาอาจจะรู้สึกเหมือนปกตินั่นแหละแต่พอท่านหยุดยาแล้วเฮ้ยทำไมวันนี้มันรู้สึกตื่นตัวผิดปกตินะ นั่นก็เป็นเพราะว่าก่อนหน้านั้นที่ท่านรู้สึกว่ามันปกติเนี่ยมันเป็นเพราะว่าฤทธิ์ของยาแต่ท่านไม่ได้รู้สึกอะไรต่างหากล่ะนะครับพอยามันออกมันหมดฤทธิ์ไปหลังจากที่ท่านหยุดท่านก็รู้สึกว่าเออมันเป็นอย่างนี้เองการที่เราไม่มียาอยู่ในร่างกายนะครับอ่ะ อีกตัวหนึ่งซึ่งผมคิดว่ามันเคยเป็นข่าวในประเทศไทยผมไม่รู้ว่าคนเคยได้ยินตัวนี้หรือเปล่ามันเป็นยาลิ้นฟ้าๆนะครับเคยมีข่าวในประเทศไทยตัวนี้มันชื่อฟลูไนตราซิแปมนะครับหรือโรฮิปนอลบางคนเนี่ยเคยได้ยินโรฮิปนอลนะครับที่วัยรุ่นเขาเคยเอามาช่วงทำให้เป็นลิ้นฟ้าๆตัวนี้เนี่ย จริงๆมันไม่ได้สีฟ้าล่ะแต่ว่ามันออกฤทธิ์แรงและนานมันคนเอาไปใช้ผิดผิดผิดเยอะนะครับทางบริษัทที่เขาทำเนี่ยเขาก็เลยใส่สีฟ้าเข้ามาให้ทำให้ทุกๆครั้งที่เราเห็นว่าเอ๊ะทำไมน้ำมันเป็นสีฟ้าก็เป็นเพราะว่ามียาตัวเนี้ยไปละลายอยู่จะได้ป้องกันไม่ให้เอาไปใช้ข่มขืนคนนะครับหรือว่าไปใช้ในการโจรกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็เนี่ยเป็นตัวที่ผมจำได้ว่ามันเคยออกข่าวที่ประเทศไทยไปแล้วนะครับพวกนี้สองตัวคือออกฤทธิ์แรงแล้วนานด้วยนะครับ ต่อมามันก็จะมีพวกที่ออกฤทธิ์ยาวนะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยแรงมากนะครับพวกนี้เนี่ยก็กลางๆนะครับมันมีโอกาสติดได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะยากกว่าหน่อยยกตัวอย่างเช่นยาไดอะซิแปมแวเลียมนะครับอ่าเดี๋ยวนี้บางคนเราก็ใช้ในการคลายกล้ามเนื้อก็ช่วยได้นะครับ ยา ลิเบรียมคลอไดอะซิปอกไซด์พวกนี้เราใช้ในการเลิกเหล้านะครับ อ่าพวกนี้สองตัวก็เป็นอยู่ในกลุ่มที่มันออกฤทธิ์ยาวแต่ไม่ค่อยแรงนะครับ ทีนี้กลุ่มที่ออกฤทธิ์สั้น ถ้าสั้นและแรงนี่แหละครับกลุ่มนี้ทุกคนควรจะรู้ว่ามันติดง่ายมากนะครับเช่นอะไรบ้างที่ออกฤทธิ์สั้นและแรงนะครับตัวแรกก็คืออัลพราโซแลมหรือซาแนก นี่ทุกคนรู้จักแน่นอนตัวนี้เพราะหลายคนกินอยู่นะครับเมื่อออกฤทธิ์เร็วกินเข้าไปปุ๊บแป๊บเดียวออกฤทธิ์เลยนะครับก็จะช่วยในคนที่เป็น panic ใจสั่นง่ายกินตัวนี้ก็จะช่วยมากแต่พอหยุดปุ๊บเนี่ยมันก็อาการกำเริบได้แล้วมันก็หยุดยากมากซะด้วยไอตัวซาแนกนะครับ ต่อมามีดอมิคุม ไมดาโซแลมนะครับก็อยู่ในกลุ่มนี้อีกกลุ่มนึงอีกตัวหนึ่งในกลุ่มนี้ซึ่งมันอาจจะดีกว่าหน่อยก็คือมันออกฤทธิ์ยาวกว่านิดนึงก็คือยาตัวที่เรียกว่าลอราซิแปมหรือแอติแวนนะครับตัวนี้มันอาอาจจะดีกว่าไอไอตัวซาแนกเพราะมันติดยากกว่าหน่อยหนึ่งแต่ก็ติดได้เหมือนกันนะครับ และสุดท้ายมันก็จะมีชนิดที่ออกฤทธิ์สั้นนะครับออกฤทธิ์สั้นแล้วก็อยู่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็ชื่อผมจำการชื่อการค้าประเทศไทยไม่ได้นะครับแต่มันชื่อเทมาซิแปมตัวนี้ก็จะออกฤทธิ์อ่อนๆแล้วก็ สั้นๆนะครับแต่ละตัวมีที่ใช้ที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับ แล้วแน่นอนว่าหลายคนเวลาที่นอนไม่หลับนะทรมานทรมานเราก็มักจะขออะไรหมอครับ ขอยานอนหลับที่ออกฤทธิ์เร็วหน่อย นะครับที่กินแล้วมันหลับนะครับปัญหามันคืออย่างนี้ครับไอ้ยาที่ออกฤทธิ์เร็วและแรงและหลับ เมื่อกี้ผมบอกว่ามันคือยาที่ติดง่ายที่สุดในกลุ่มเบนโซไดอะซีปีนครับ ดังนั้นเนี่ยอันนี้แหละครับถ้าท่านขอตัวพวกนี้แล้วล่ะก็ผมแนะนำว่าท่านควรจะกินระยะสั้นๆเท่านั้น สั้นแค่ไหนนี่ตรงนี้สำคัญละ เรารู้กันว่าถ้ายานอนหลับกินเป็นประจำเกินหนึ่งเดือนอันนี้แปลว่าระยะยาวแล้วเริ่มมีปัญหาแล้วจริงๆสำหรับผมนะครับ ในสองอาทิตย์แรกคุณจะกินยานอนหลับไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดเลยสองอาทิตย์แรกเป็นต้นไปแล้วอะ ต้องไปหาสาเหตุแล้วว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่ทำให้เรานอนไม่หลับหรือทำให้เราจำเป็นจะต้องใช้ยาตัวนี้อยู่นะครับเราควรจะต้องไปแก้ที่สาเหตุไม่ฉะนั้นเนี่ยโอกาสติดยาของคุณจะสูงมากครับ อย่าลืมนะครับสองอาทิตย์แรกผมโอเคแต่ถ้าเกิดสองอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนนี้ต้องเริ่มระวังแล้วว่าเรามีอะไรหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดเกินเดือนเนี่ยโอกาสจะติดสูงนะครับ แล้วถ้าเรากินเกินหนึ่งเดือนไปแล้วทำไงล่ะ นะครับคือผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนแต่ละคนเนี่ยความนานที่จะเกิดการติดยา มันไม่เท่ากันนะครับ ขนาดของยาที่เรากินแล้วจะทำให้เกิดการติดก็ไม่เท่ากัน ดังนั้นมันไม่มียาที่บอกว่าเอ้ยขนาดเท่านี้ถือว่าเยอะหรือเปล่าขนาดนี้เท่านี้ถือว่าน้อยหรือเปล่านะครับมันแล้วแต่คนแต่ละคนตอบสนองต่อยาไม่เหมือนกันเลยนะครับไม่เหมือนกันนะครับ แต่โดยเฉลี่ยแล้วคือหนึ่งเดือนเนี่ยถือว่าเฮ้ยเริ่มติดแล้ว ทีนี้ถ้าท่านกินมาระยะเวลานานแล้วเนี่ยแล้วท่านจะหยุดยาล่ะ เกิดอะไรขึ้น มันห้ามหยุดทันทีนะครับ ถ้าหยุดทันทีจะเกิดอาการถอนยา ถอนยามีอาการยังไงนะครับ มันก็จะมีอาการหนึ่งนอนไม่หลับแน่ๆละ บางคนก็ปวดหัว หงุดหงิด ไมเกรนขึ้น มีมือสั่นอย่างนี้เลย ใจสั่นนะครับ อ่า บางคนมีอาการปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนนะฮะ ถ้าคนไหนกินขนาดเยอะๆเลยเนี่ยนะครับ แล้วเราหยุดทันทีอาจจะมีอาการชักได้ นะครับ อาจจะมีอาการชักได้ ดังนั้นเวลาที่เราจะหยุดยาพวกนี้เนี่ย เราจะค่อยๆลดลงไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วจริงๆวิธีที่ดีที่สุดก็คือ ถ้าเรากินตัวที่มันออกฤทธิ์เร็ว แรง สั้นๆเลยนะครับ ควรจะเปลี่ยนไปเป็นตัวที่ออกฤทธิ์อ่อนลงมาหน่อยแต่ยาว เพราะแบบยาวเนี่ยมันจะทำให้ระดับยามันคงที่มากกว่านะครับ ไม่ใช่เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง การที่มันขึ้นแล้วมันลงทันทีเนี่ยนะครับ ตอนที่มันลงเนี่ยเราจะมีการถอนได้ถ้าเราไม่กินตัวใหม่เข้าไป แต่ถ้าเรากินตัวที่มันออกฤทธิ์ยาวเป็นอย่างนิ่งๆอย่างเงี้ยนะครับ มันจะไม่มีขึ้นแล้วไม่มีลง อาการถอนยาของเราจะมีเหมือนกันนะครับ แต่มันจะน้อยกว่า ดังนั้นประการแรกคือเปลี่ยนยาไปเป็นตัวที่มันออกฤทธิ์ สั้น เอ่อ ออกฤทธิ์ได้ ยาวๆกว่าแล้วก็ไม่ค่อยแรงนะครับ อ่า ต้องเป็น ต้องเปลี่ยนเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ อันที่สองแน่นอนว่าท่านจะต้องรักษาเหตุผลหรือสาเหตุที่ทำให้ท่านมีอาการแล้วนอนไม่หลับแล้วต้องใช้ยาตั้งแต่แรก อันที่สามเวลาจะลดขนาดยาลดประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกๆ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ นะ หรือบางคนอาจจะต้องช้ากว่านั้นด้วยซ้ำไป แต่ว่านี่คือหลักโดยคร่าวๆในการที่จะลดยาให้ได้ คำถามคือ เฮ้ย แล้วเราจะลดยาไปทำไมนะครับ อย่างที่ผมบอก ถ้าระยะยาวเนี่ยบางคนจะมีปัญหาต่อระบบสมอง และฟังดีๆนะครับ ปัญหาต่อระบบสมองไม่มีใครรู้ว่ากินไปนานเท่าไหร่แล้วถึงจะเกิด และที่สำคัญคือถ้ามันเกิด ไม่ใช่ทุกคนเมื่อเราหยุดยาแล้วจะกลับมาเป็นปกติได้ บางคนหยุดยาแล้วสมองมันก็เสียไปถาวรเลยครับ เสียถาวร ไม่มีใครรู้นะครับว่าท่านกินไปนานขนาดนั้นแล้วสมองท่านเสียแล้วหรือยัง ตอบไม่ได้ครับ มันแล้วแต่ดวงเลยนะครับ บางคนก็กินแล้วไม่มีปัญหาแล้วเลิกแล้วก็ไม่มีปัญหา บางคนกินไปนิดนึงแล้วมันมีปัญหา พอเลิกแล้วก็ยังมีปัญหาอยู่ดีนะครับ ดังนั้นส่วนใหญ่เราจะแนะนำว่าเฮ้ยเลิกซะเถอะนะครับ อ่ะ ถึงตอนนี้เนี่ยผมอยากจะแนะนำยาอีกกลุ่มหนึ่งให้ท่านรู้จัก เป็นยานอนหลับอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันที่เราเรียกว่า non benzodiazepine เฮ้ย เออ มันมีตัวอะไรบ้างนะครับ บางคนอาจจะเคยได้ยินยากลุ่มนี้ หนึ่ง Zolpidem Zaleplon Eszopiclone สามตัวนี้นะครับ Zolpidem เนี่ยผมคิดว่าเมืองไทยอาจจะใช้ชื่อเดียวกับเมืองนอกก็คือยาชื่อ Ambien นะครับ ตัวนี้เนี่ย มันเป็นตัวที่ กลุ่มกลุ่มนี้ non benzodiazepine ทั้งสามตัวนี่นะครับมันก็ไปจับกับ GABA A ในสมองเหมือนกันแต่จับ ที่เฉพาะเจาะจงมากเลยคือเป็น GABA A ตัว ตุ่มหนึ่งอะที่เรียกว่า อัลฟาวันมันจะจับกับตัวนี้นะครับยากลุ่ม non benzodiazepine เนี่ยมันมีข้อดีเหนือกว่ายานอนหลับกลุ่ม benzodiazepine อย่างหนึ่งก็คือมันโอกาสติดยากหน่อย โอกาสถอนยามันจะยากหน่อยนะครับอ่านี่คือข้อดีของมันเลยนะครับแต่ข้อเสียของมันมีเหมือนกันครับ มันไม่สามารถคลายกังวลได้ไม่สามารถคลายกล้ามเนื้อได้แล้วมันก็ไม่สามารถป้องกันการชักได้ครับ นี่คือข้อเสียของมันนะครับแต่นอกเหนือจากนั้นแล้วมัน มันมีข้อดีอันอื่นคือมันมันติดยากแล้วมันก็ถอนยาได้ยากอย่างไรก็ตามบางคนกินตัวนี้แล้วก็ไม่หลับนะครับต้องไปกินกลุ่มเบนโซไดอะซีปีนหรือบางคนกินตัวนี้แล้วก็หลับดีดังนั้นเนี่ยแต่ละคนมันจะตอบสนองต่อยากลุ่มนี้ไม่เท่ากันนะครับ อ่ะทีนี้เรามาลองดูไปเป็นตัวตัวก่อนตัวที่ผมอยากจะพูดเรื่อยๆก็คือตัวชื่อว่า Ambien หรือ Zolpidem นะครับตัวนี้เนี่ยข้อเสียของมันนะครับมันจะมีอยู่อย่างหนึ่ง ข้อเสียของมันคือทำให้ท่านนอนละเมอนะครับแล้วนอนละเมอเนี่ยบางทีมันไม่ใช่แค่ละเมอในพูดพูดเฉยๆนะครับมันลุกออกมาเดินเลยครับ ลุกออกมาเดินแล้ว คนที่เขาเห็นแล้วก็จะตกใจครับเหมือนเราผีเข้าอ่ะเดินแล้วก็ลืมตาเหมือนปกติเหมือนเป็นคนธรรมดาเดินไปแต่ว่าทักแล้วไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันเนี้ยภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า sleep walking นะครับหรือเดินในขณะหลับ นะมันมีคำศัพท์ทางทางการแพทย์เราจะเรียกว่า somnambulism นะครับเป็นเป็นผลข้างเคียงเด่นของไอ้ตัวนี้เลยซึ่งทุกคนจะต้องรู้แล้วมักจะเกิดขึ้นกับผู้หญิงที่อายุเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับกินยาตัวนี้ครั้งแรกในชีวิตแล้วมันเกิดแบบนี้ขึ้นมาถ้าเกิดแบบนี้ขึ้นมาแล้วคุณต้องเปลี่ยนยาละเพราะถ้าคุณกินต่อไปคุณจะเดินอย่างเงี้ยแล้วถ้าโชคร้ายนะครับ เดินเดินอยู่แล้วคุณตกบันไดไประหว่างนั้นหรือกระโดดออกนอกหน้าต่างไปอย่างเงี้ยนะครับ หรือไปถือมีดทำครัวแล้วหั่นอะไรอยู่คุณลองดูหนังผีอะนะครับเข้าใจ feel หนังผีใช่ไหมครับคนเหล่านี้ไม่รู้ตัวนะครับไม่รู้ตัวว่าตัวเป็นไรลืมตาตลอดนะครับเดินเข้าห้องครัวเกิดหิวขึ้นมาเอาแครอทมาหั่นถึก อย่างเงี้ยแล้วคุณเดินไปเห็นคุณเรียกแล้วเขาไม่ตอบสนองคุณ นะครับไม่ตอบสนองแล้วอาจจะหันมาหันมามองหน้าคุณแล้วอาจจะพูดอะไรสักอย่างธี่หยดธี่หยดอะไรเงี้ยก็ได้นะครับอาจจะตกใจสำหรับคุณก็ได้นะแต่จริงๆมันคือฤทธิ์ของยาไม่ใช่ผีเข้าได้แต่อย่างใดนะครับนั่นคือผลของยาอย่างหนึ่งนะดังนั้นคุณก็ ระวังไว้แล้วกันถ้าเกิดจะกินยาตัว Ambien นะครับ ผลข้างเคียงอื่นก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้เด่นที่สุดที่เราต้องรู้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ zaleplon นะครับแล้วก็อีกตัวสุดท้ายก็คือ eszopiclone ไอ้สองตัวนี้เนี่ยนะครับบางคนกินแล้วมีอาการเวียนหัวปวดหัวได้อันนั้นคืออาการหลักของยาเลยนะครับ แล้ว เอ่อยาพวกนี้เนี่ยนะครับก็จำเป็นจะต้องให้แพทย์สั่งนะครับก็ต้องมาดูว่าเอ๊ะของเราเนี่ยมันเหมาะกับยาตัวไหนดังนั้น โดยสรุปนะครับยาที่ทำให้เราง่วงเนี่ยมันมีหลากหลายไปหมดนะครับแต่ตัวที่เราน่าจะต้องเข้าใจก็คือกลุ่มเบนโซไดอะซีปีนนะครับกลุ่มนี้มันสามารถทำให้เราติดได้นะครับแล้วก็มีอาการถอนยาหยุดทันทีเลยไม่ได้นะครับระยะยาวมีผลต่อระบบจิตประสาทสมองได้นะครับถ้าเกิดกินเกินหนึ่งเดือนไปแล้วเนี่ยต้องระวังแล้วครับเพราะว่ามันอาจจะส่งผลต่อทำให้กล้ามเนื้อของเราอ่อนแรงนะครับทำให้การตัดสินใจแล้วก็ความจำของเรามันมีปัญหาได้บางคนหยุดยาแล้วมันก็ไม่หายนะครับยิ่งนานยิ่งไม่หายใหญ่เลยนะครับมีผลต่อระบบภูมิต้านทานของเราทำให้เราอ่อนแอติดเชื้อได้ง่ายบางคนทำให้เกิดลิ่มเลือดในร่างกายได้ง่ายดังนั้นตรงนี้ก็ต้องระวังเวลาที่เราจะเลือกใช้ยาตัวใดตัวหนึ่งนะครับเราจะดูด้วยว่าคนไข้เนี่ยมีอาการแบบไหนแล้วก็เลือกยาให้มันเหมาะสมนะครับไม่ใช่เลือกตามใจว่าจะต้องแรงเท่านั้นนะครับเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านกินแบบนั้นเข้าไปเนี่ยโอกาสยิ่งมันแรงยิ่งมันออกฤทธิ์เร็วเท่าไหร่โอกาสติดก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้นนะครับแล้วมันก็เลิกยากขึ้นเท่านั้นนะครับตรงนี้คือปัญหานะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวนี้เราก็มักจะใช้เป็นยากลุ่ม non benzodiazepine อย่างที่เมื่อกี้บอกไปนะครับยาเพราะว่ายากลุ่มนี้มันติดยากกว่านะครับแต่มันก็จะมีผลข้างเคียงเฉพาะเจาะจงของมัน ด้วยตัวเองนะครับ งั้นวันนี้ก็สรุปให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเรื่องของการนอนหลับนะครับลองกลับไปฟังคลิปเรื่องของการนอนหลับของผมดูนะครับหรือว่าไลฟ์เรื่องของการนอนหลับในนั้นก็แนะนำวิธีเรื่องของการนอนหลับถ้าคนไหนที่กินยากลุ่มนี้อยู่หรือคิดจะกินนะครับผมคิดว่าประมาณสักสองอาทิตย์เนี่ยพอแล้วถ้าเลยเลยกว่านั้นเนี่ยท่านควรจะต้องปรึกษาหมอแล้วว่ามันมีเหตุผลอะไรบ้างบางคนก็คงจะต้องมีคำถามว่าเอาแล้วไม่ได้กินทุกวันล่ะกินบ้างไม่กินบ้างกินแล้วแต่เวลาตรงนี้เนี่ยไม่มีใครบอกได้นะครับว่ากินบ้างไม่กินบ้างแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นมาเมื่อไหร่ ผมก็ตอบท่านไม่ได้เหมือนกันนะครับบางคนอาจจะบอกว่าอาทิตย์ละครั้งพอไหมเป็นอะไรหรือเปล่าอาทิตย์ละครั้งเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเป็นอะไรแต่ถ้าเกิดอาทิตย์ละ สองสาม ครั้งเนี่ยผมคิดว่าเฮ้ยอันนั้นน่าจะมีปัญหาแล้วคุณต้องระวังให้ดีเพราะว่ามันมีโอกาสจะติดได้ยิ่งบ่อยยิ่งติดได้ง่ายมันก็คือเหมือนเหล้าดีๆนั่นแหละครับนะ โอเควันนี้ผมก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครสงสัยก็สอบถามมาแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ในโอกาสครบรอบร้อยปีประสูติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ มูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย ร่วมกับโรงพยาบาล สามสิบสี่ แห่งทั่วประเทศ จัดทำโครงการปลูกถ่ายไตถวายเป็นพระราชกุศล ร้อยปีประสูติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ทำการผ่าตัดปลูกถ่ายไตจำนวน หนึ่งพัน ราย ระหว่างวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงขอเรียนเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบริจาคทุนทรัพย์ ผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ และผู้ป่วยที่ประสงค์จะเข้าร่วมโครงการปลูกถ่ายไต ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ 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 เก้า แปด